อะไรคือสิ่งที่บ่อนทำลายขวัญและกำลังใจทีมงานมากที่สุดครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ very good เลยครับ และอยากบอกเลยนะ สังคมหรือองค์กรไหนที่คนทำแย่ลอยนวล คนทำแย่ได้ดี มันคือการบ่อนทำลายกำลังใจของคนที่ทำดีมากๆเลยครับ ลองจินตนาการในทีมงานทีมหนึ่งมีพนักงานอยู่ สิบ คน มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งขยันตั้งใจมาทำงานเช้า active กระตือรือร้น แต่ปรากฏทำดีไม่ได้รับผลลัพธ์แห่งความดี แต่อีกกลุ่มหนึ่งมาสายทำงานเช้าชามเย็นชาม เบื่อหน่ายท้อแท้ แอบด่าบริษัทแอบอู้ แต่พอสิ้นปีกลับได้คะแนนประเมินผลที่ดี คิดว่าคนที่ตั้งใจทำดีจะรู้สึกไงครับผม
โอ้เซ็งเลยเครียดเลย
เขาเขาก็รู้สึกเซ็งเลยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้าทำดีได้ดีมีที่ไหน
ใช่
อย่างนี้ฉันก็ทำงานเช้าชามเย็นชามแล้วกัน ฉันก็เบื่อหน่ายไปวันๆแล้วกัน เห็นเพื่อนมาทำเบื่อเบื่อแต่ประจบนายเก่งก็ได้ดี เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบนั้นทันทีครับ ฉะนั้นสิ่งที่ทำลายขวัญกำลังใจพนักงานทีมงานที่สุดคือการปล่อยให้คนทำแย่ลอยนวลครับ การไม่ลงโทษคนที่ทำแย่ครับ และการไม่สนับสนุนส่งเสริมคนที่ทำดีด้วยครับผม